พี่ยังไม่หมด
นั่นไง นั่นไง
อ่ะพี่ถอย เฮ้ยเอาจริง ทำไมมันดุงี้วะ เนี่ยเลยพี่เห็นไหมหางขึ้นหลังนี่คือ confidence นะ คือเหมือนกับฉันจะเอา นั่งหมอบลด defense นะครับ โอเคเราจะลองกันดู ผมจะพยายามหย่อนเนาะเดี๋ยวผมจะลอง leader walk ดู ลองของนะมีโดดใส่นะเนี่ย พอเขาเดินยอมนะผมจะหย่อนละเห็นไหม คอย เก่งมาก คอย เก่งมาก คอย response นะครับไม่ คอย เก่งมาก คอยพี่แอบดูนะตากลม ไม่ คอย ไม่ เนี่ยตากลมแล้วยกหน้ามองเห็นไหมถ้า connect ติดมันจะเป็นอย่างนี้พี่มันจะลิงก์กันแต่พี่ลองเกตตานะตาจะ shape กลมแต่เมื่อกี้ตอนที่เขากัดผมอะตาจะหลีลงแต่ว่านั่นอะเขาไปวายอายคือเขาจะเอา คอยนั่นคือการฝึกจริงๆมันสำคัญมากครับพี่เพราะว่าการฝึกอะมันจะเป็นการสื่อสารรูปแบบที่เขาจะได้ยินเห็นกับตาได้ยินกับหูเลยว่าเราแต่ละวันอะเราแข็งแรงกว่าเขา คอยโดยที่ไม่ต้องรอเขาก่อเรื่องอะครับ คอย ไม่ เนี่ยถ้ามุดมันไม่ได้รอบอะเราก็ เอากันจนกว่าจะได้พี่ใจเย็นๆคอยเห็นไหมเนี่ยตากลมถ้าพี่สังเกตนะไม่ คอย คอย เก่งมาก คอย เก่งมากคอย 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 คอย คอย เก่งมากเห็นไหม อ่ะมาก็ไปมาทำมาอ่ะไปอ่ะไป